ดอกเดียวก็สวยได้ค่ะ พุทธรักษาสีส้มค่ะ ดอกพุทธรักษาสีส้ม นี่เขาเริ่ม เริ่มเฉาแล้ว เริ่มเฉาแล้ว ดอกเดียวก็สวยได้ สวยงามค่ะคุณผู้ชม สวยงาม ดอกเขาสีส้มแล้วก็ ใบเขาจะสวยมากๆเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ โดดเด่นที่ลายใบ สวยงามตาค่ะ สีส้มสดใส ยังออกดอกไม่เยอะค่ะ บอกแล้วว่าดอกเดียวก็สวยได้ พุทธรักษาสีส้มค่ะ ลักษณะใบค่ะ แค่ลายใบก็โดดเด่นสวยงามแล้วค่ะ สวยงามตามากค่ะ เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่มีความโดดเด่นแล้วก็สวยงามมากๆ โดดเด่นตั้งแต่ลายใบจนถึงดอกสีส้มของเขาเนี่ยค่ะ ดอกสีส้ม พุทธรักษาสีส้มค่ะ ไม้มงคลประจำบ้านค่ะ